กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมโอมนะครับวันนี้จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับใน mod ของ One Block นะครับผมเริ่มจากตอนที่แล้วนั่นก็คือเราตกไปตายใช่ไหมนะครับแล้วผมก็เอาของเนี่ย มาทำเป็นชุดก่อนนะ แต่ว่า part เนี่ยผมว่าเราคงต้องนั่งขุดกันยาวๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวท้ามันเข้ามือน่าจะขุดต่อผมว่าผมคงต้องนั่งขุดแค่ไปยาวๆเลยนะ เอาครับตัวใหม่มาแล้วครับเอ้ยเดี๋ยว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  หมาป่าฆ่าแกะนะครับ โอ้โหตายหมดเลย โอ้ยังดีครับที่มันยังมีแกะอยู่นะ โอ้โห ดวงมันเลยจะซวยขนาดนี้ครับ ผมต้องเอาแกะมานะ ก็มี dark oak ด้วยนะครับ มาสักสี่ต้นแล้วนะครับ โอ้โห น่ารักมากเลยลูก ถ้าแกะไปหมดเล้าเลยนะ ซวยเลยอย่างนี้ ผมก็ไม่ทันคิดนะว่ามันจะ ฆ่าแกะผมอย่างเงี้ย ว่าคงได้ต้องได้ฆ่ามันละเอาไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวในอนาคตน่าจะมันเชื่องได้อยู่นะครับของน่าจะขุดต่อไปนะครับ โอ้เสียดายเลย แกะยังทันเลี้ยงเลยนะครับตายซะละ เฮ้ยอะไรเนี่ยหัวไป เดี๋ยวว่าผมคงต้อง ต้องเก็บหมานะผมไม่รู้ว่าผมจะเก็บหมาไงดีกระดูกผมยังไม่มีเลยนะครับ นั่นดิผมอยากกระดูกยังไงดีเดี๋ยวผมต้องคงต้องฆ่าหมาทิ้ง ผมต้องฆ่าหมาทิ้งจริงๆนะครับ งั้นถ้าแกะผมมาล็อตใหม่เนี่ยผมกลัวว่า มันจะตายเพราะหมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอามาแล้วครับล็อตใหม่ อันนี้เป็นวัวนะครับ ว่าโอเคนะ มันต้องสามตัวนะแล้วก็แกะโอ้โหต้องลากมันเข้ากรงนะแต่ผมดูผมเอามันเข้ากรงยังไงดี ผมคิดไม่ออกเหมือนกันครับ เออ แต่วัวเข้ากรงไปแล้วนะ ผมว่าผมคงต้องปล่อยแกะไปนะ แต่ต้องปล่อยมันเดินเหมือนวัวครับ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ตัวใหม่มาแล้วนะครับ ก็วัว เดียวที่วัวยังไม่ตกไปไหน แล้วก็ เหมือนยังไม่มีอะไรเลยนะครับ มีอะไรเพิ่มจากเดิมเลยผมว่าเหล็กก็เยอะแล้วนะ คงไม่จำเป็นขนาดนั้นนั่นหรอกครับ เดี๋ยวไปเก็บเหล็กก่อน เก็บตรงนี้แล้วกันครับ เก็บพวกแร่ เก็บหมดตัวเลยแล้วกันครับเดี๋ยวผมเอาทองมาเผาก่อนดีกว่านะ โอเค ก็ต้องขุดต่อไป อีกเพียงแค่ประมาณห้าอันนะครับ ก็จะถึง ชิ้นที่ สองพันห้าร้อย แล้วนะ ต่อไปคงเป็นมีเพชรให้ผมแล้วละมั้งผมว่า เรียบร้อยครับ มาถึง step ที่เจ็ดแล้วนะครับ ก็ยังคง เป็นดินเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่เห็นพวก deepslate เลยนะ อุ๊ยมาแล้วครับโอ้ deepslate พูดพูดมาปั๊บเลย ก็ไม่มีเพชรมาละผมว่านี่ไงมาแล้วครับ ได้ diamond มาแล้วนะครับ รอ phase ต่อไปนะรอพวก pillager มาให้แลกนะ มาแล้วนะครับ ตัวใหม่ มีแลกเพิ่มเติมหรือเปล่า นี่เป็น Nether Wart ครับ ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย อู้ฟ้าจะผ่านะครับ วางข้างบนนี้ดีกว่า ผมว่าผมคงต้องได้ขุดต่อไปแล้วนะ ต่อไปเป็น สามพันห้าร้อย นะครับ ต่อไปน่าเป็นชุดของ Nether แล้วนะ เหมือนว่าได้มี Netherite มา เพราะว่าเดี๋ยวผมไปขยายเกาะและสร้างบ้านเพิ่มดีกว่านะ หรือว่าผมดูเล็กมากเลย แล้วเหมือนน่าจะใช้การประโยชน์อะไรไม่ค่อยได้ด้วยนะ ผมสร้างบ้านให้มันดีกว่าเดิมดีกว่า เพราะว่า แรกคือต้องทุบออกให้หมดเลยนะ แล้วก็ เรียบร้อยครับ เพราะว่าไม่ต้องปิด ตรงนี้นะ แค่นี้ได้ดูดีละ ดูเป็นบ้านที่สวยงามดี ผมคงต้องคราฟกล่องนะครับ คราฟกล่องมาเยอะๆเลย แล้วก็มาวางไว้ตรงนี้กันนะครับ ตรงนี้แล้วกัน โอเคครับ <coughs> ผมก็ต้องย้ายของครับ ย้ายของไปฝั่งนู้นให้หมดเลยครับ ไม่หมดเลย โอเค โอเคนี้ได้ก็น่าจะได้แล้วนะครับ ต่อไปก็น่าจะถึง การขุดนะครับ ผมต้องขุดต่อไปนะ มานะครับอีกตัวหนึ่ง นี่เป็นม้านะครับแล้วก็มีแครอทมาด้วย เพราะม้าไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมไปเก็บของกันครับ เก็บให้หมดเลย ปึ๊บ ก็ขอจบการเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วลองมาลุ้นกันดูนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะทำอะไรนะครับ บ๊ายบายครับเจอกันใหม่ครับ